สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรวงใน2ตัวบนตรงๆนะครับ ซึ่งก็จะมาคำนวณให้ชมกันนะครับเป็นแนวทาง วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ เอาละครับเรามาดูวิธีคำนวณกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราจะใช้เลขที่ออกตั้งแต่0ถึง2นะครับเอามาเรียงไว้นะครับจนถึงว่าล่าสุดที่ออกนะครับ594สูตรแรกนะครับก็จะเป็นสูตรเด่นบนนะครับ2ตัวนะครับสูตรที่2จะเป็นสูตรปักหลักนะครับหลัก10 2ตัวนะครับ ถัดมาครับสูตรที่3นะครับก็จะเป็นสูตรปักหลักหลัก ที่หลักหน่วยครับจะเด่นที่2ตัวนะครับ ก็เอามาประกบกันแล้วนะครับจะได้4คู่นะครับแบบตรงๆนี้นะครับสูตรนี้จะเข้าแบบ ข้ามงวดนะครับ งวดแรกที่สูตรเริ่มเข้านะครับก็คือนั่นคืองวดนี้ครับงวดที่ออก807นะครับ ก็เรามาคำนวณดูกันนะครับ ตั้งแต่สูตรเริ่มเดินนะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรเด่นนะครับ2ตัวครับ2ตัวจะมาอย่าง น้อย1ตัวนะครับสูตรนี้นะครับ เราสามารถที่คำนวณต่อได้ทุกงวดนะครับ งวดแรกเรามาดูกันนะครับ นำหลักร้อยครับ ของงวดที่ออก0 2นะครับมาบวกกันกับหลัก10ครับ0บวก1ครับมีค่าเป็น1นะครับ ก็จะเป็นเด่นตัวแรกครับถัดมาครับ นำ1บวกกับ2ครับมีค่าเป็น3ฉะนั้น งวดที่ถัดมานะครับคืองวดนี้ครับ1ออก196นะครับซึ่งเราจะได้เลขเด่นนะครับนั่นคือ1และ3นะครับก็เข้าเด่นที่1นะครับ ซึ่งมันมาในหลักร้อยนะครับงวดแรกนะครับอันนี้มาได้ทั้ง110หน่วยนะครับก็งวดแรกนะครับ เริ่มที่งวดนี้ครับ0ถึง2ครับก็จะได้เลขเด่นบนครับ2ตัวนะครับจะมาอย่างน้อย1ตัวนั่นเองครับก็เริ่มเข้าที่งวดนี้ครับ196ทำมาครับเราคำนวณต่อได้เลยนะครับทำมาดูงวดที่2นะครับ ใช้หลักร้อยครับของงวดนี้นะครับบวกกับหลัก10 1บวก9นะครับเป็น0คือตัวแรกนะครับนำ มาบวกกันแบบนี้ครับทำมาดูครับ ตัวที่2ครับให้เรานะครับใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยครับ9บวก6นะครับเป็น5นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นแล้วนะครับ2ตัวนะครับใน2ตัวนี้ก็จะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับก็ตัวที่เข้าคือเลข0นะครับผลที่ออกคืองวดนี้ครับ807นะครับ แล้วก็ที่มาที่เลข0ครับมาในหลัก10เห็นไหมครับ2งวดไปแล้วนะครับทำมาดูงวดที่3ครับ8บวกกับ0ครับ มีค่าเป็น8ถูกไหมครับ ตัวที่2นะครับ0บวกกับ7ค่าเป็น7เราจะได้เลขเด่นนะครับ2ตัวนี้ครับนั่นคือ8และ7นะครับซึ่งก็เข้าที่เลขเด่น7นะครับมันมาในหลักหน่วยครับ เลขมันจะมาอย่างนี้นะครับในแต่ละงวดครับ ทำมาดูครับ งวดที่4นะครับก็ให้เรานะครับใช้หลักร้อยครับของงวดที่ออกนะครับ4 1 7นี้ครับบวกกับหลัก10ครับแค่นี้ครับ4บวก1ครับเป็น5นะครับ ทำมาดูครับตัวที่2 1บวก7ครับเป็น8เราก็จะได้เลขเด่นออกมาแล้วครับ2เลขนี้ครับ5เลข8นะครับก็เข้าเด่นที่5นะครับ มาที่หลักหน่วยครับ ทำมาดูครับงวดที่5นะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10ของงวดที่ออกนะครับคืองวดนี้4บวกกับ0เป็น4 0บวก5นะครับเป็น5นะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ3ตัวนะครับนั่นคือ594นะครับซึ่งมันติดมา ถึง2ตัวนะครับ มาถึง2ตัวนี้เลยครับ ก็มาที่หลักร้อยนะครับ5มาที่หลักร้อยครับ4มาที่หลักหน่วยครับ เราจะได้เลขเด่นแบบนี้นะครับงวดใหม่ครับเราก็มา บวกต่อได้เลยนะครับถัดจากงวดที่ออกนะครับ594ก็คือให้เรานะครับใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10ครับ5บวก9นะครับบวกได้เลยครับมีค่าเป็น4ครับเด่นตัวแรกนะครับถัดมาครับ9บวกกับ4ครับเป็น3ฉะนั้น งวดใหม่นี้นะครับเราจะได้เลขเด่นออกมาแล้วนะครับนั่นคือ4และ3นะครับ จะมาต่อได้หรือเปล่านะครับ ก็เท่าที่ย้อนหลังให้ดูนะครับมันก็เข้ามาแบบนี้นะครับ ติดกันนะครับ นี่ครับอันนี้ย้อนหลังให้ดูนะครับเข้ามาแล้วนะครับ3 4 5งวดซ้อนนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งมันมาถึง2ตัวนี้เลยนะครับ4และ5นะครับมันมาถึง2ตัวเลยครับ นี่งวดใหม่นะครับใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10หลัก10บวกกับหลักหน่วยครับก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับนั่นคือ4และ3ทำมาดูครับสูตรปักหลักนะครับหลัก10นะครับ สูตรนี้นะครับอันนี้นะครับเราจะ ใช้หลัก10ของงวดที่ออก0 1 2นะครับนั่นคือเลข0เลข1นะครับบวกกับเลข6 2เลขนี้มาบวกกันนะครับเราก็จะจับกับเลขเฉพาะนะครับอันนี้จะเข้านะครับอันนี้เราจะใช้เลขเฉพาะ นะครับเลขเฉพาะเอามา แทนค่านะครับ1บวก6นะครับมีค่าเป็น7นะครับเลขเฉพาะของ7มีค่าเป็น0นะครับจะได้แบบนี้ครับ2ตัวนะครับ ก็งวดที่เริ่มเข้าคืองวดนี้นะครับสูตรหลัก10อันนี้นะครับ ก็ตัวที่เข้าคือเลข0นะครับมันมาในหลัก10เห็นไหมครับ ทำมาดูครับ งวดที่2นะครับที่มันเข้าคืองวดนี้ครับซึ่งมันจะข้ามไป1งวดนะครับคืองวดนี้ครับที่ออก407ครับเราจะมาเข้างวดที่ออก405นะครับ งวดที่2นะครับก็ให้เรานะครับนำหลัก10ครับของงวดที่ออกนะครับคืองวดนี้ ครับ2เลขนี้มาบวกกันนะครับ0บวก7ค่าเป็น7ครับจับกับเลขเฉพาะของ7เป็น0นะครับเลขเฉพาะของ0มีค่าเป็น7นะครับแบบนี้นะครับ สลับอยู่แบบนี้ซึ่งตัวที่เข้าคือเลข0นะครับมันมาในหลัก10แบบนี้ครับ ของงวดนี้ครับ405ทำมาครับงวดใหม่ก็จะเป็นรอบของสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลัก10ของงวดที่ออก405นี้ครับนำบวกกับหลักหน่วยของงวดที่ผ่านมา0บวก4ครับเป็น4เลขเฉพาะของ4เป็น2ครับฉะนั้นงวดนี้นะครับหลัก10จะเด่นที่2ตัวนี้นะครับ4และ2นั่นเองครับได้แล้วครับแค่นี้ทำมาดูครับ หลักหน่วยครับวิธีหาหลักหน่วยนะครับเราจะใช้3ตัวนี้นะครับเอามาบวกกัน แล้วก็จับกับเลขเฉพาะนะครับจะเหมือนกับ หลัก10นะครับใช้เลขเฉพาะนะครับ0บวก1เป็น1 1บวก9นะครับ เป็น0เลขเฉพาะของ0มีค่าเป็น7นะครับ ก็จะมาในหลักหน่วยครับตัวที่เข้าคือเลข7ครับซึ่งมันมาในหลักหน่วยแบบนี้ครับ807เห็นไหมครับ งวดแรกนะครับเด่น70งวดที่2 07นะครับก็มา07ตรงๆเลยเห็นไหมครับ ทำมาดูครับงวดที่2นะครับ ใช้หลักร้อยครับของงวดนี้ครับ807เอามาบวกกันแบบนี้ลักษณะเดียวกันกับงวดได้เลยครับ8บวก1เป็น9 9บวก4ครับเป็น3 3จากการเลขเฉพาะของ3เป็น5นะครับ ตัวที่เข้าคือเลข5นะครับซึ่งมันมาในหลักหน่วยครับ ของงวดนี้ครับ405หลัก10ครับทำได้ที่7และ0ครับ เนี่ยเข้าที่ หลัก10นะครับ70ก็งวดแรกนะครับทำได้ที่70ก็เข้าที่ หลัก10ครับงวดใหม่นะครับทำได้ที่4และ2ครับ ส่วนหลักหน่วยครับงวดแรกครับเด่น07เข้าที่7นะครับมาในหลักหน่วยครับ งวดที่2นะครับก็ข้ามไป1งวดนะครับสูตรนี้เราจะเข้าแบบข้ามงวดนะครับก็เข้าที่เลขเด่น5นะครับมาในหลักหน่วยครับ ซึ่งงวดนี้จะเป็นรอบของสูตรนะครับ เราก็จะมาลุ้นกันนะครับก็ให้เรานะครับใช้หลักร้อยครับของงวดที่ออกคืองวดนี้ครับ405นี้ครับมาบวกกันนะครับแบบนี้ลักษณะแบบนี้ครับ3ตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับ4บวก9นะครับเป็น3 3บวกกับ5นะครับเป็น8เลขเฉพาะของ8มีค่าเป็น1ครับฉะนั้นงวดนี้จะเด่นที่8และ1ครับจะต้องมีมานะครับอย่างน้อย1ตัวนะครับ8 1ครับมาตัวส่วนนี้นะครับหลัก10 4 2อันนี้จะเป็นเลขเด่น2ตัวนะครับ4 3ซึ่งมาชนกันนะครับที่ เนี่ย ทั้งหมดนี้ครับก็จะได้4ตัวนะครับก็จะมี4 3นะครับ2 8 1ครับมี5ตัวนะครับแต่ว่าเราจะจับเป็นคู่2ตัวนะครับเป็นสูตรปักหลักนะครับแบบตรงๆเลยนะครับ หลัก10นะครับทำได้ที่4 2นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นนะครับ2ตัวหลักหน่วยครับเด่น8 1เอามาจับคู่เด่นได้เลยนะครับก็จะได้แบบนี้ครับ4 8 2 8นะครับ ก็จะได้4 1นะครับ2 1แค่นี้ครับ เอามาจับประกบนะครับคุณจะได้2ตัวตรงนะครับแค่นี้ครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับวันที่16สิงหาคม ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเลขเด่นนะครับเด่นบน2ตัวนะครับจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับซึ่งก็ นี่ครับคำนวณให้ดูแล้วนะครับเข้ามา5งวดซ้อนนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ติดมาถึง2เลขนะครับ งวดนี้นะครับก็จะชนกันกับหลัก10นะครับ4ตรงนี้ไม่แน่นะครับ4อาจจะมา4งวดซ้อนนี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราถูกใจที่เป็นเลข4ก้อนนี้ครับก็จะเป็น คู่นี้ครับ48นะครับ41สำหรับในงวดนี้ครับ กองงวดนี้นะครับตัวที่จะเน้นให้ไว้นะครับก็จะเป็น2คู่นี้นะครับ ที่มีความน่าจะเป็นนะครับในงวดวันที่16สิงหาคมนะครับ 48และ28ครับก็เป็นคู่ที่เด่นนะครับ หาแค่ตัวเดียวนะครับหาหลักร้อยมาประกบใส่ได้เลยนะครับเราจะได้ชุด3ตัวตรงแล้วนะครับอันนี้เป็นสูตรคำนวณแบบตรงๆเลยนะครับ2ตัวบนตรงๆนะครับก็ทำได้ที่4คู่นี้นะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ48และ28นะครับ สำหรับงวดใหม่นะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณแบบวงในนะครับอันนี้เราจะใช้เลขเฉพาะนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สูตรนี้นะครับถ้ามันเข้าเราสามารถที่คำนวณต่อได้นะครับเราใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10นะครับ ก็จะได้เป็นตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับใช้หลัก10บวกกับหลักหน่วยครับก็จะได้แบบนี้ครับ4และ3นะครับจะมาต่อได้หรือเปล่านะครับ4 3 3 4นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราถูกใจสูตรนี้จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับ สำหรับงวดวันที่16สิงหาคมนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบมองผ่านไปได้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ